ครับผม วันนี้ก็ <coughs> เหนื่อยกันอีกแล้วนะครับผม เนื่องจากว่า วันนั้นก็ปรับเสร็จฝนก็ตกลงมา ตื่นเช้าฝนตกลงมานะครับ ทำให้เป็นสภาพหนองน้ำอีก นะครับ ก็เลย วันนี้ก็ ต้องได้หาทรายมาลงนะครับ เนื่องจากว่า หินแบบนี้มันแพงหน่อยนะครับ คิวละ1,100 1,200นะครับ ก็เลยต้องได้ใช้ทรายนะครับ เพราะว่านี่มันก็เป็นที่ของพี่ชายน้องมิวด้วย แล้วก็ ไม่กล้าทำอะไรเยอะนะครับ ขอแต่ทำให้มันสะอาดสะอ้าน แล้วก็ สามารถให้คนมาจอดรถได้ นะครับ ก็ วันนี้ลงทุนไปอีก 1,400 บาทนะครับ ซื้อทรายมาใส่เนาะ เติมไปเรื่อยนะครับ ยังไม่ได้เอามาทีเดียวนะครับ เพราะว่า งบน้อยนะครับ งบน้อย
เหยียบลงไปแล้วก็ใส่แล้วก็เหยียบ
งบน้อยนะครับ มาบ่นอีกแล้วนะครับผม ทำให้ร้านสะอาดก็มาบ่นนะครับ ไม่รู้จะเอายังไงนะครับ เมียคนนี้นะครับ ผมคงต้องหาเมียใหม่ซะแล้วนะครับผม
ได้จักสิ
มีขี้ตมเยอะก็ หาทรายมาลงลดต้นทุนนะครับ ถ้าเอาหินแบบนี้นี่ คิวละ1,200นะครับ ทรายนี่คิวละ400นะครับ ก็ วันนี้ลงไปก่อน เท่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขายกาแฟได้อีก เดี๋ยวจะเอามาลงอีกนะครับผม ก็ให้ ลูกค้ามาจอดรถได้สะดวกสบายหน่อยนะครับ วันนี้ก็ มีมา 3-4 รายนะครับ ตามมากับ การรีวิวของเพื่อนๆนะครับ ที่มากินแล้วก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์ไปใน Facebook นะครับ ขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุนวันนี้ก็ <coughs> ได้รับคำชมอย่างล้นหลามเลยนะครับ เรื่องของเมนูอาหารนะครับ ไม่นึกว่าในซอย ลึกขนาดนี้ก็ยังจะมี อาหารที่อร่อยแบบนี้นะครับผม เข้ามาลูกค้าก็ประทับใจเรื่องของการต้อนรับก็คือ Welcome Drink นะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วจะมีเฉพาะใน โรงแรมใหญ่ๆนะครับ คุณพี่เขาก็ชมว่า Welcome Drink เนี่ยอร่อยเหมือนโรงแรมระดับ 5 ดาวเลยนะครับ เราก็ ดีใจมีกำลังใจก็เลย เอาทรายมาลงหน่อยนะครับ ขายของได้500เอาทรายมาลง1,000 กว่าบาทนะครับ วันนี้ <laughs> ท่านผู้ชมเอ้ย ย่องบ่ได้ นะครับ การบริการการต้อนรับลูกค้าคือ สิ่งที่เรา นะครับ ต้องสร้างนะครับผม อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ ผลิตภัณฑ์ กาแฟกกอกกาแฟหมูป่านะครับ หมูป่าคาเฟ่ของเรานะครับ เราจะได้นำเงินมาพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ให้สะอาดสะอ้านมากยิ่งขึ้นนะครับผมขอบคุณนะครับลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เจ้านายมายืนคุมงานแล้วนะครับผม อยู่ทางนู้นนะครับผมยืนคุมงาน ค้ำเอวไว้น่ากลัวมากๆเลยนะครับ ผมต้อง รีบทำงานแล้วนะครับผม
ทำทรายเสร็จแล้วก็เอาหลอดไฟมาใส่ด้วยนะ
ขอบคุณ นั่นเห็นไหมครับ ว่าแล้วยังไม่พูดขาดคำนะครับ ดูสภาพเท้าสิครับผมเนาะ แล่นหน้าแล่นหลังอยู่นะครับ ขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวต้องรีบทำงานก่อนนะครับกองทรายยังเต็มอยู่เลยนะครับ